สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดบังตอกับมีดตอกดอกบัวตูม นี่ค่ะ มีดบังตอสามคูณแปดนิ้วราคา สามร้อยบาท อันนี้สามร้อยบาทถูกมากๆเลยค่ะทำจากเหล็กแหนบ งานใส่ในครัวด้วยค่ะ ไม่สับ สับเนื้อสับหมูหั่นซอย หั่นซอยได้มืดสู่มันนะคะพี่น้อง ย่ำบักฮุงสับบักฮุงก็ได้ค่ะพี่น้องนี่ นี่มืดนะคะพี่น้อง มาเบิ่งอันนี้ค่ะมีดตอกดอกบัวตูม สองคูณหกนิ้วราคาสามร้อยบาทมีดตอกกับมีดทั้งดามกันดามบ้องอันนี้ดามบ้องเนาะ นี่เพิ่นอยากได้ดามบ้อง นี่ มาเบิ่งสัน สามสี่มิลนะคะพี่น้อง พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดบังตอมีดตอกไว้ใส่โทรมาหายายนงได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง สามารถเข้ารับชมได้สองช่องทาง ทาง YouTube ทางเพจ Facebook เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายน้ำแน่นี่ยายนงพามาเบิ่งสำนีก่อนสวัสดีค่ะ